อิสลามนานหรือยังครับเนี่ย
อ๋อนานแล้วอะครับ
ครับผม แล้วก็อันนี้เราได้ศึกษาหาความรู้มาพอสมควรถูกไหมครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ตั้งใจเนาะเราจะได้เป็นมุสลิม เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ที่สมบูรณ์เป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลเลาะห์อย่างสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ครับผมไม่ต้องนำใช่ไหมเรากล่าวได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ครับครับเชิญเลยครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเชิญเลยครับ
อัชฮะดู อัลลา อิลา อิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดู อันนะ มุฮัมมัดัน รอซูลุลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮุอักบัรแปลด้วยครับแปลเป็นภาษาไทยด้วยครับ
ขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ และขอปฏิญาณว่านบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตแห่งพระองค์
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอสรรเสริญต่ออัลลอฮ์นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับ สมาชิกใหม่ภายใต้ร่มเงา ของอิสลามนะครับ ครับขอโทษครับแล้วก็เรามีชื่อมุสลิมยังครับ ฮัลโหล
ครับ
มีชื่อ
ก็ บอกว่า อยากได้ดีนะครับ
อะไรนะครับ
ดีครับ
ดีนเหรอฮะ
แต่ว่าศาสนาได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับแปลว่าดีนนะครับแปลว่าศาสนา ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ เดี๋ยวส่งที่อยู่เข้ามา inbox ที่ Mureed TV ด้วยนะครับ
ได้
ครับผมจะส่งหนังสือไปให้นะ
แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
ส่งไป ทำยังไงหมายถึงอะไรครับ
ถึงว่า เนี่ยฮะหลักปฏิบัติอะไรพวกเนี้ย
หลักปฏิบัติหลังจากนี้เราก็ศึกษาต่อนะครับว่า อะไรที่อิสลามห้ามกิน นะอิสลามห้ามทำข้อห้ามในอิสลามมีอะไรบ้างเบื้องต้นเนี่ยไป search หาใน Google ก่อนก็ได้ครับ
ได้
นะแล้วก็ขอโทษครับอยู่แถวไหนอะครับคุณดีนอยู่แถวไหนครับ บ้าน
ครับ
อยู่แถวไหนครับจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพถ้าจะมาศึกษาที่สันติชนก็จะดีนะครับ จะได้ นะรามคำแหง53เขามีสอนทุกวันอาทิตย์อันนี้เรียนฟรีเหมือนกันนะครับ
ครับ
นะฮะตั้งแต่ 9 โมงเช้ามั้งครับถึงเที่ยงครับ
ครับผม
ลองดูนะทำมาได้นะครับแต่ในเบื้องต้นนะฮะศึกษาจาก YouTube ไปก่อนแล้วก็ ฟังรายการผมด้วยก็ได้ครับ Mureed TV นะฮะเป็น Facebook นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเขียนชื่อที่อยู่ inbox มาที่ Mureed TV MUREED แล้วก็ TV นะครับเดี๋ยวผมส่งหนังสือไปให้อ่านนะครับ
ครับ ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณดีนนะฮะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่วันนี้นะครับแล้วก็ ขอให้ยืนหยัดในหลักการของอิสลามอย่างมั่นคงนะครับ
มาที่ผมได้
ครับ
แล้วอะฮะ
อ๋อได้ไปแล้วใช่ป่ะฮะ
ครับหนึ่ง มี30ประตูเป็นฟูดนะครับ
อ๋อ
อันนี้ที่ก็
อ่ะ
ขออาจารย์แล้วอาจารย์ส่งมาให้ครับ
เตือนฉันเตือนเธอให้ยังครับมียัง
ไม่มีครับ
เดี๋ยวผมส่งให้ใหม่แล้วกันนะเขียนชื่อที่อยู่มาอีกทีแล้วกันนะครับ
อ่านที่เป็นภาษาไทยอ่ะ
อันนี้ได้แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ฮะ
เดี๋ยวผมมีเรื่องละหมาดจะได้สอนจะได้ฝึกละหมาดหนังสือละหมาดแล้วก็หนังสือเตือนฉันเตือนเธออันนี้เป็นคำพูดของท่านนบีมูฮัมมัดนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มาก
ครับนะมีอะไรโทรมาสอบถามได้เลยนะฮะแล้วก็ ศึกษาทาง YouTube ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมส่งหนังสือให้ไปอ่านนะครับ
ครับ
ครับผมครับครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ครับ